เดี๋ยววันนี้เราจะมาหนีบผมให้ดูนะคะ เริ่มแรกก็ จัดทรงผมก่อน ผมฟูเพิ่งสระผม ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ที่ฉีดกันความร้อนสำหรับเครื่องหนีบผมนะคะ สูงสุดก็ 210 อันนี้เราจะใช้เป็นของ Oriental ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลย ก็ใช้หวี นี่นะคะ ก็แบ่งผมที่ต้องการจะม้วน เอ้ย จะหนีบ เดี๋ยวเราจะมาทำทีละข้างกันนะคะ ตอนนี้ความร้อนนะคะอยู่ที่ 230 230 นะ เราใช้สเปรย์ฉีดแล้ว ก็คือกิ๊บใช้สเปรย์ฉีดแล้วใช่ไหม มันก็จะช่วยป้องกันความร้อนได้ แต่จริงๆก็อุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับหนีบผมก็ 220 พอ เห็นไหม มันไม่กินผมด้วย เราสามารถใช้หวีเนี่ยสาง อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม นี่แผ่นมันเคลือบทัวมารีน มันไม่กินผม และมันก็ถนอมผมด้วย ทำให้ผมลื่น ลื่น <laughs> ผมลื่น นี่ เสร็จแล้วเราทำทีละช่อเนี่ย ก็เหมือนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ใช้กิฟที่เขาให้เนี่ย นี่ ก็สาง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  ก็ <laughs> ขอฉีดอีกรอบหนึ่ง ขอฉีดอีกรอบหนึ่ง สเปรย์ตัวนี้ควรที่จะมีนะคะ สำหรับคนที่หนีบผมมันจะช่วยป้องกันความร้อน ก็หนีบทีละช่ออย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวว่าไฟมันจะลดหรืออะไร เพราะว่าพอเราล็อกระดับอุณหภูมิเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะมีรูปกุญแจขึ้นมานะ ก็คือมันล็อกเลขของเราที่เราเลือกอุณหภูมิเท่านี้ กิ๊บเลือก 230 มันก็จะล็อกให้ที่ 230 เราก็จับให้ถนัดมือ ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หนีบผม ร้อน อ่ะ นี่ก็ ให้ดู สภาพใกล้ๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหนีบผมนะคะ ก็ตรง นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนีบผมนะคะ ด้วย Cool A Styler ตัวนี้ นี่ ใครสนใจก็ ลองไปเปิดใจดูกันนะคะ นี่